วิเคราะห์ทองคำประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม ทองคำเริ่มย่อตัว ต้านเก่ายังติด หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ รับที่ลุ้นได้ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า และ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ครับ ไปครับเพื่อนๆไปว่ากันที่เรื่องของแนวรับแนวต้านสำคัญของวันนี้กันก่อนนะครับ ไปดูกันฝั่งแนวรับนะฮะ แนวรับจุดที่หนึ่ง ซึ่งเป็นแนวรับแรกของราคาที่ breakout ขึ้นไปนะครับ ไม่ใช่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ตรงนี้นะครับ แต่เป็นโซน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า นะครับ แนวรับจุดที่สอง คือโซน หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ถ้วน และแนวรับใหญ่รอบ Intent Up ฝั่งขาขึ้น รอบนี้คือ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับ นี่คือ สาม แนวรับเด่นๆ แนวรับใหญ่ๆ ประจำวันนี้ของทองคำครับ ทีนี้มาว่ากันฝั่งของแนวต้านบ้างนะครับ แน่นอนว่า high เดิมคือ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นั่นคือแนวต้านจุดที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าแนวต้านใหญ่จุดถัดขึ้นมาคือโซน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ตรงนี้นะครับ จะเป็นอีกหนึ่งแนวต้านที่อยู่ชิดแนว trend line ขาลงอีกหนึ่งเส้นด้วย ผ่านตรงนี้เจอกันอีกทีอาจจะ high บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ได้เลยนะครับ นี่คือ สอง แนวต้านเด่นๆ และกันของทองคำวันนี้เลยนะครับ คือ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ high ของเมื่อวันศุกร์ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ถึง สี่สิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ครับ มาดูกันฝั่งของทิศทางราคาทองคำประจำวันนี้กันบ้างนะครับ ขอไปเริ่มกันฝั่งคนที่มี order buy มาก่อนนะครับ คนที่ buy มานะครับจากโซนต่ำๆที่ต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับโซนตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อย ลงไป หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ พวกนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยถามว่ายังต้องลุ้นอยู่ไหม ยังต้องลุ้นอยู่นะครับ เพราะถ้าอย่างที่เพื่อนๆเห็นกันครับ นี่คือเส้น Trend Line Intent Up เนาะภาพฝั่งขาขึ้นรอบนี้ที่ขึ้นมาประมาณ ร้อย กว่าเหรียญนะครับ จาก low หนึ่พันแปดร้อยสิบ ขึ้นมาจนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ขึ้นมา หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญตรงนี้เนี่ยนี่คือเส้น Intent Up เส้นใหญ่นะครับ แล้วเราจะเห็นจุดตัดโซน หนึ่งแปดแปดห้า อยู่ ดังนั้นนี่คือความเป็นไปได้มากที่สุดก่อนอันดับที่หนึ่งนะครับว่าทองคำอาจจะย่อตัวลงมาจนสุดถึง หนึ่งแปดแปดห้า ได้นะครับ และถ้าตรงนั้นรับไม่อยู่นะครับ โอกาสจะหลุด low ใหม่ลงมา test หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ อีกครั้ง มีสิทธิ์จะเกิดขึ้นได้นะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราว่ากันแค่รอบย่อสุดเทรนด์ครั้งนี้ก่อนนะครับ ว่าจะลงถึงไหมลงถึงแล้วหลุดหรือเปล่า ถ้าไม่หลุดขึ้นต่อแบบรุนแรงแน่นอนนะครับ แต่ถ้าหลุดอาจจะ low เดิม หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ปิด gap ได้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากัน day by day แต่ตอนนี้นะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นได้มากที่สุดก่อน จุดที่สองที่เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับสำหรับฝั่งขา buy คนที่มีออเดอร์อยู่โซนเนี้ยนะครับ โซน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ตรงนี้ ถามว่าต้องลุ้นอะไรนะครับ สิ่งที่ต้องลุ้นเลยก็คือ แนวรับจุดที่หนึ่งตรงนี้นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งห้า ผมไม่ได้ให้ความสำคัญกับ หนึ่งเก้าสองศูนย์ หรือ หนึ่งเก้าสองห้า นะ เพราะมันเป็นโซนที่มัน breakout แล้วมันสามารถจะ pull back ตัดกลับลงมาแบบนี้ได้เสมอ แต่ว่า หนึ่งเก้าหนึ่งห้า จะเป็นอีกหนึ่งจุดราคาที่น่าสนใจ และเป็นอีกหนึ่งโซนแนวรับสำคัญของทองคำที่จะขึ้นต่อได้เลยไหมในภาพนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราตี trend line แบบนี้เราจะเห็นแล้วว่าโอกาสที่ราคาจะยังพยุงอยู่ในโซน หนึ่งเก้าหนึ่งห้า หนึ่งเก้าสองศูนย์ ตรงเนี้ยมันได้ลุ้น มันได้ลุ้นนะครับ แต่ถ้ามันลุ้นไม่ได้ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ถ้าหลุดอาจจะเจอกัน หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ตรงนี้ได้นะครับ นี่คือ สอง แนวรับสำคัญแล้วกันของทองคำอย่างที่บอกไว้นะครับ แต่เพียงแต่ว่าในรายละเอียดของมันเนี่ย ถ้าถามผมว่ามีโอกาสจะลงมาถึงตรงไหนแล้วเด้งขึ้นได้บ้างนะครับ ผมก็มองในความเป็นไปได้อยู่แค่ สาม ราคา ก็คือโซนไม่เกิน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ตรงนี้โซนที่หนึ่งนะครับ โซนที่สองก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ไม่หลุด หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ คนที่ยัง buy ต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ถ้าไม่หลุด หนึ่งพันเก้าร้อย ยังถือได้ต่อเนื่อง แต่ถ้าหลุด หนึ่งพันเก้าร้อย ต้องมาลุ้น หนึ่งแปดแปดห้า ตรงนี้ นี่คือความเป็นไปได้มากที่สุดที่ผมคิดว่าราคาอาจจะลงมาถึงแล้วติดจากโซนบริเวณนี้แล้วขึ้นต่อนะครับ คน buy ต่ำ หนึ่งพันเก้าร้อย ต้องอย่าให้หลุด หนึ่งพันเก้าร้อย คนที่เล่นอยู่โซน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ยี่สิบ สามสิบ ตรงนี้ต้องลุ้นอย่าให้หลุด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เป้าแรกนะครับ เพราะถ้าหลุด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ลงมา หนึ่งพันเก้าร้อยห้า เหนื่อยกว่าเดิมเยอะนะครับ ดังนั้นสถานการณ์นี้สำหรับคนที่เล่นสั้นในกรอบบน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ถึง ยี่สิบห้า ตรงนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ห้ามหลุดเป็นอันขาดนะครับ ส่วนถ้าขึ้นไปแล้วอยากจะไปปิดนะครับ ไปปิดเอาโซนแนวต้านเดิมปิดได้ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ใหม่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ใหม่ ปิดได้ เพราะถ้ามันพ้นตรงนี้โอเค pattern กราฟควรจะ intent up ขึ้นต่อ ถ้าว่ากันตามทรงนะ ถ้าถ้าไม่หลุดราคาโซนนี้นะครับ แล้วก็ดีดตัวขึ้นเนี่ย ก็ควรจะต้องทำ high ใหม่ ทำ high ใหม่ก็ควรจะต้องถึง หนึ่งเก้าสามห้า ถึง สี่สิบ ซึ่งตรงนั้นจะเป็นแนวต้านถัดไปนะครับ แล้วเป็นแนวต้านใหญ่อีกหนึ่งแนว หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ถ้าใครจำรอบที่เราเล่นกันได้ในช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมา หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ถึง สี่สิบ ตรงโซนนี้เป็นโซนราคาแนวรับแนวต้านสำคัญมากๆนะครับ ดังนั้นถ้าขึ้นมาถึงอยากจะพิจารณาปิดทำกำไรก็ปิด อยากจะลองถือถือต่อได้ ถ้าราคาเคลื่อนตัวขึ้นไปแล้ว ผ่านแนวต้านใหญ่จุดที่หนึ่ง ผ่าน สามสิบ ไปได้แล้ว ไปถึง สี่สิบ แล้ว ค่อยมากั้น stop loss ล็อกกำไรที่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ผ่าน สี่สิบ ได้แล้ว ไปถึง ห้าสิบ ได้ ค่อยมากั้นล็อกกำไรที่ สี่สิบ ถ้าอยากจะถือต่อนะครับ แต่ถ้าไม่อยากจะถืออยากจะปิดรวบปิดทั้งหมด ปิดเลยก็ได้ แล้วค่อยดักเล่นใหม่นะครับ แต่การดักเล่นใหม่อาจจะต้องใช้เวลาในการรอให้ได้ประมาณหนึ่งนะครับ นี่คือฝั่ง order buy นะครับ ทีนี้คนที่มี order sell นะครับ อย่างที่บอกหัวลูกศรใน time frame สี่ ชั่วโมงขึ้นแล้ว ในโซนราคา หนึ่งเก้าสามศูนย์ ตรงนี้ หัว fractal สามเหลี่ยมตรงนี้ขึ้นแล้ว เห็นไหม ดังนั้นเนี่ยนี่คือโซนแนวต้านสำคัญจุดที่หนึ่ง ถามว่าเราเห็นสัญญาณกลับตัวเล็กๆแล้วใช่ไหม ใช่นะครับ นี่คือ evening star เบาๆนะครับ แต่เพียงแต่ว่ายังไม่สมประกอบเท่าไหร่ เพราะว่าโอเคมันมาจากต้านก็จริง สัญญาณกลับตัวฝั่งขาลงเริ่มเห็นก็จริง แต่ภาพปัจจุบันที่มันเคลื่อนตัวขึ้นมา อย่างที่ผมบอกนะครับ เราให้น้ำหนักกับภาพปัจจุบันที่มันเคลื่อนตัวขึ้นมามากกว่า ก็คือเป็นกำลังเป็นขาขึ้นอยู่ ดังนั้น ถามว่าต่อให้เห็นสัญญาณกลับตัวแม้จะครั้งหนึ่ง สองครั้ง หรือ สาม ครั้งก่อนหน้า เนี่ยเราจะเห็นสัญญาณกลับตัวตลอดนะครับ แต่ถ้ามันสวนทางกับเทรนที่มันเป็นมา มันจะยังลงยาก สถานการณ์ตรงเนี้ยก็อาจจะคล้ายๆกัน เดาว่าคล้ายๆกันนะครับว่าโอเคแม้เห็นสัญญาณแล้วจะลงแรงลงเบาลงแค่ไหน ต้องไปดูกันว่าแล้วโอกาสจะหลุดแต่ละรับแต่ละรับมีสิทธิ์แค่ไหนนะครับ อันเนี้ยผมจะพยายามให้เห็นภาพฝั่งขาลง ให้คนที่เขา sell อยู่นะครับ โซน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ โซนบนนี้ที่ sell อยู่ รวมไปถึงคนที่ยังติดเหวอยู่ข้างล่าง ได้เข้าใจสถานการณ์ก่อนว่า โอเค ห้ามผ่านนะครับ คนที่ sell มา หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ห้ามทำ high ใหม่ ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สอง ต้องลุ้นให้ราคาเนี่ยมันหลุด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ตรงนี้ให้ได้ เราจะเห็นนะจะมี Intent Up ภาพที่ผมตีขึ้นมาเมื่อสักครู่ จะได้ตรงนี้พอดิบพอดีเลย หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ โซนนี้ ถ้าเกิดว่าหลุด นี่คือสิ่งที่ดี แต่ถ้าไม่หลุด หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ยังต้องระวังมากๆเป็นพิเศษ ต้องเชียร์ให้หลุดสำหรับคนที่ลุ้น sell เชียร์ให้หลุดเลยนะครับ หลุดตรงนี้เจอกันแน่ๆ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ได้ลุ้น หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า โทษทีนะครับ ข้างล่างสองรับใหญ่ข้างล่างมีสิทธิ์ได้ลุ้นที่จะเจอกับเขานะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า นะ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า เนี่ย หลุดกรอบบนลุ้นเจอกรอบล่าง ถ้าหลุดกรอบ หนึ่งแปดแปดห้า ได้ ลุ้นอีกทีก็ หนึ่งแปดหกศูนย์ ผมว่ามีสิทธิ์ลงมาถึง อ่า เพราะมันจะเสีย intent up สองเส้น สังเกตนะ มันจะเสียทรงขาขึ้น พอกราฟเสียทรงขาขึ้นเนี่ย มันจะมีสิทธิ์ไหลลงกลับมาได้นะครับ ดังนั้นก็ต้องค่อยๆพิจารณาดูโดย อย่างที่บอกอันดับที่หนึ่ง ห้ามเกิด high ใหม่ ห้ามพ้น หนึ่งเก้าสามศูนย์ ข้อที่สอง คือตรงนี้ต้องหลุด หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่งห้า เพื่อลุ้นปรับตัวลงต่อ มาหา หนึ่งพันเก้าร้อยห้า มาหา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า พอจะเป็นจุดที่เป็นจริงได้นะครับสำหรับคำแนะนำของผมในวันนี้นะครับ สั้นๆเลยสำหรับคนที่ไม่มีออเดอร์นะครับ คนที่ไม่มีออเดอร์ถามว่าตรงนี้ทำอะไรได้บ้าง ตรงนี้มันเป็นจุดกัก พันเก้าร้อยยี่สิบ แม้จะเป็นรับเดิม แต่มันทำท่าทำทางเหมือนอยากจะไหลลงนะครับ แม้ว่าจะอยู่ใกล้โซน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ถ้าถามว่าลงหลุดมาถึงโซน หนึ่งเก้าหนึ่งห้า buy ได้ไหม buy ได้จุดที่หนึ่ง แต่ต้องมี stop loss ถ้าหลุด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ลงมา หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ลงมาอาจจะต้อง cut เพราะไม่งั้นอาจจะไหลมาหา หนึ่งพันเก้าร้อย ทุ่นๆได้นะครับ อาจจะไหลลงมาหาตรงนี้ได้ แล้วถ้าอยากจะมา buy อีกทีอาจจะมา buy ตรงโซน หนึ่งพันเก้าร้อย ทุ่นๆตรงนี้ ใกล้ๆ ค่อยมา buy ก็ได้ หรือจะรอดูก่อนว่าเฮ้ยจะหลุดไม่หลุด ถ้าหลุดยังไม่ buy อาจจะ follow sell ลงมา แต่รอเขาย่อขึ้นนิดนึงนะครับ ค่อย follow แต่ถ้าถามผมเน้นจุด buy นะครับ เน้นจุด buy โดยที่มี สอง จุดอย่างที่บอกไป โซน หนึ่งเก้าหนึ่งห้า โซน หนึ่งพันเก้าร้อย ถ้วนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ตรงนี้นะครับ ลุ้นแค่ สอง แนวรับนี้ก่อน ถ้าจะเข้า buy สำหรับคนไม่มีออเดอร์นะ อยากจะรอย่อ buy อย่างเงี้ย ย่อคุณมาย่อลงมาแล้วก็ buy ขึ้นไปเนี่ย ผมเน้นที่ สอง แนวรับนี้ก่อน ซึ่งเราก็ต้องไม่ประมาทเหมือนกันนะครับ ว่าจะลงมาสุดกรอบ Intent Up ที่ หนึ่งแปดแปดห้า ลงมาถึงได้ ส่วนคนที่อยาก sell ถามว่าตรงนี้ sell ได้ไหม ถ้ามองว่าต้านบนคือจุดจบของฝั่งขาขึ้นที่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ระยะห่างจาก หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ถึง สามสิบ เนี่ยแค่ประมาณ สิบเอ็ด เหรียญ ถ้าเราอยากจะลอง Money Management ไล่ sell ไล่ได้ กรอบ สิบ เหรียญคือ หนึ่ง แนวต้าน ดังนั้นโซนข้างบนตรงนี้ถ้าอยากถ้าจะมอง sell เริ่มเห็นสัญญาณกลับตัวแล้วใน time frame สี่ ชั่วโมงและอยากจะ sell sell ได้ แต่ต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าไม่หลุด สองสาม แนวรับตรงนี้นะครับ ยังมีสิทธิ์ขึ้นต่อได้ทันทีนะ ก็ต้องพิจารณาถ้า sell ก็คือเน้นเล่นสั้นนะครับ เน้นเล่นสั้น ถ้าหลุดลูดลงมาถึงรับแรกอาจจะปิด หรือถือต่อมาลุ้นรับที่ สอง โซน หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ถึงแล้วก็อยากจะปิดก็ปิดนะครับ เพราะว่า สองถึงสาม แนวรับนี้เด้งขึ้นจากจุดใดจุดหนึ่ง เด้งขึ้นได้หมดเลยนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเล่น sell ได้ไหมก็เล่นได้ แค่เล่นสั้นนะครับ ก็ดูก่อนว่าพ้น หนึ่งเก้าสามศูนย์ ไหม โอเค ภาพตอนนี้ sell เล่นสั้น อาจจะต้องใช้คำนี้ แต่ถ้าหลุดแนวรับลงมาเรื่อยๆ จากที่คิดว่าเล่นสั้นตอนแรก เฮ้ย เริ่มอาจจะเล่นสวิงสุดกรอบ สามสิบ เหรียญ ลงมาหลุด หนึ่งพันเก้าร้อย อาจจะลุ้นแบบนั้นได้ ก็ต้องค่อยๆดูไป ณ ภาพตอนนี้ sell อาจจะบอกว่าเล่นสั้น แต่อย่างที่ผ่าน อย่างที่บอกไป ถ้าเกิดมันผ่านระยะเวลาไป ผ่านวันนี้ไป ผ่านพรุ่งนี้ไป อ้าว เริ่มเห็นละ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ติด แล้วก็หลุดแนวรับตลอดลงมา สองสาม แนวรับ อาจจะจากเล่นสั้นกลายเป็นลุ้นถือสวิง ถือเล่นยาว ถือลงต่อได้ด้วยซ้ำ ก็ต้องค่อยๆดูกันไปนะครับ แต่ถ้าอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้ามองตามทรงแล้ว สำหรับผมนะ รอย่อ buy นะครับ ยังคงให้คำแนะนำว่ารอย่อ buy อยู่ แต่เพียงแต่ว่าจะลึกแค่ไหน จะลึกไหม ลึกจริงหรือเปล่า อันเนี้ย นี่คือการคาดการณ์ว่า สาม ราคาโซนนี้ต้องไม่หลุดนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคนที่ไม่มีออเดอร์นะครับ สั้นๆนิดนึงกับแท่งไทยนะครับ ตอนนี้บาทอยู่โซน สามสิบหกจุดสองห้า ออกแนว sideway ออกข้างอย่างที่คาดการไว้นะครับ และ Gold Spot มีการย่อตัวลงมา แน่นอนว่าแท่ง อาจจะยัง วนเวียนในการเล่นสั้นสำหรับวันนี้ไปก่อน เพียงแต่ว่า เดี๋ยววันนี้ทุ่มครึ่งมีข่าวนะครับ ราคาบาทเนี่ยมันขึ้นไปแตะ สามหมื่นสามพัน มา อย่างที่บอกว่ามีหลายคนทักมานะครับ ว่าเฮ้ย แท่งบาทตอนนี้มันมันทะยานขึ้นไป สามหมื่นสามพัน แล้วเนี่ยโซน สามหมื่นสามพัน ซื้อได้ไหม ผมก็พยายามจะเตือนไปนะครับว่าอย่าพึ่งเผื่อเขาย่อลงมา เพราะว่ากราฟเวลาขึ้นแรงๆ แล้วคนไป panic เข้า order buy กันเนี่ย มันจะมีการย่อตัวอย่างรุนแรงได้ ถ้าเราสังเกตกันอย่าง ดี เอ็กซ์ วาย ก็ ยังเริ่มย่อตัวลงมานิดหน่อย แต่ย่อตัวลงมาอย่างที่บอกอ่ะ คือดอลลาร์จะแข็งจะอ่อนเนี่ยมัน relate กับทองประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มันไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่เหมือนไปเทียบกับค่าเงิน ถ้าไปเทียบกับค่าเงินเนี่ย อี ยู จี ยู มันเริ่มขึ้นแหละ สังเกตนะ แต่ทอง ทำท่าแทนที่จะขึ้นถูกปะดอลลาร์อ่อนทองทำไมไม่ขึ้นทองย่อ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างที่บอกครับ ต้านเก่า หนึ่งเก้าสามศูนย์ ตรงนี้เป็นแนวต้านใหญ่นะครับ แล้วมันขึ้นแท่งเขียวใหญ่ๆมาใน time frame day เนี่ย โอกาสที่มันจะ ลงมาให้คนที่รอ buy แล้วได้ออเดอร์มันมีมันมีสูงนึกออกไหมเฮ้ยลงมาก็ซื้อลงมาก็ซื้อลงมาก็ซื้อแต่บางคนน่ะพอเห็นสัญญาณว่ามันจะขึ้นแล้วเนี่ยจะซื้อเลยโดยที่ไม่รอย่ออันนี้อันตรายพอไปเทียบกับราคาบาทเป็นแท่งปุ๊บเนี่ยโซน สามหมื่นสามพัน ตรงนั้นมันคือแนวต้านเก่าถามว่ามันผ่านต่อเลยได้ไหมมันผ่านต่อเลยก็ได้แต่ว่าถ้าเจอลักษณะแบบนี้ค่อยๆไหลลงไหลลงไหลลงทีละรับรับใหญ่ๆลงถึงหมดเลยสมมติว่าลงมาถึงสามแนวรับที่ผมบอกหมดเลย พันพันเท่าไหร่พันเก้าร้อยสิบ พันเก้าร้อยถ้วน พันแปดแปดห้าถ้าลงมาถึงสามแนวรับนี้หมดเลยอ่ะ แท่งลงมาตลอดทางจนถึง สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ได้เลยนะเพราะว่าเมื่อวานหรือวันศุกร์อ่ะที่ผมคำนวณให้อ่ะว่าแนวรับจุดที่หนึ่งคือ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ที่เป็นแนวรับสำคัญนะครับแล้วก็ สามหมื่นสองพันสามร้อย ตรงนั้นยังมีสิทธิ์ถึงได้อยู่นะครับแต่ว่าโอเคนะตอนนี้ดูที่ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ใกล้ๆว่าถ้าลงมาใกล้ๆอยากจะลองเข้าเข้าได้ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเวลาที่เพื่อนๆเห็นคลิปเนี่ยราคาจะอยู่เท่าไหร่ถ้าอยู่ประมาณแปดร้อยโอเคไม้แรกพอไหวนะครับแปดร้อยกลางๆหรือแปดร้อยต้นๆเนี่ยพอไหวนะแปดร้อยยี่สิบอะไรทำนองนี้นะครับหรือว่าโอเคให้มันลงมาเรื่อยๆก่อนดูสปอตก่อนว่าจะไหลลงมาตามทางที่ผม กราบเรียนไว้เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาหรือเปล่าถ้ามันเป็นลักษณะแบบนั้นก็รอเลยครับยังไงเดี๋ยวแท่งมันลงกลับมาแน่นอนได้เข้าบายกันตามใจชอบแน่แต่นั่นแหละเป็นจุดที่ต้องระวังเพราะว่า พอไปเข้าบายกันตามใจชอบตามรับเดิมๆเนี่ยแล้วถ้ามันไหลเรื่อยๆอ่ะ เพราะอะไรเพราะว่าคนเห็นสัญญาณว่ามันจะขึ้นพอมันไหลเรื่อยๆแล้วมันแบบเฮ้ย แทนที่จะขึ้นต่อทำไมมันลงวะใช่เพราะคนก็คิดเหมือนเราไงว่าก็เดี๋ยวลงมารับเดิมๆเนี่ยสัญญาณมันขึ้นแล้วมันบอกแล้วว่าต้องขึ้นถูกปะธีมสงครามอะไรก็ยังอยู่ถ้ามันเป็นแบบนั้นได้ง่าย คงจะไม่มี contrarian style เกิดขึ้นนะครับ ก็ต้องให้ระวังว่าโอเค พอเราเข้าซื้อในแต่ละรับสำคัญสำคัญแล้วมันไหลลงก็ต้องเข้าใจนะ เพราะคนก็คิดออกเหมือนเราอะ่ะเฮ้ยลงมารับนี้ก็ซื้อรับนี้ก็ซื้อรับนี้ก็ซื้อ ดังนั้นจริง ๆ แล้วอ่ะต้องหารับที่คนคิดไม่ถึง ว่าจะรับอยู่ อ่าต้องหารับแบบนั้น แต่พอเทียบกับแท่งเนี่ย พอไปเทียบกับแท่งโอกาสที่มันจะเป็นลักษณะที่ว่าเฮ้ย ถ้าจะไปลุ้นดูแต่ตาม spot มันก็ลุ้นยากเหมือนกัน ดังนั้นการที่จะเล่นแท่งเพราะมันเทียบหลายอย่าง มันไปเทียบดอลลาร์ด้วย มันไปเทียบบาทด้วย ถูกปะเทียบ spot ด้วย พอมันเทียบหลาย ๆ กรณีเข้าเนี่ย โอกาสที่มันจะเป็นในในทฤษฎีที่แบบหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสามอย่างเงี้ย มันอาจจะเกิดค่อนข้างยาก มันจะมีการซับซ้อนอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ดังนั้น เราก็มองเป็นโซนไปเลย อย่างที่บอก สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย คือรับใหญ่จุดที่ หนึ่ง ลงมาใกล้ๆใส่ไม้หนึ่ง ถ้าหลุดอาจจะ cut ก่อน หรือถ้าไม่ cut ไปรอ สามหมื่นสองพันสามร้อย ใหม่ นั่นคือรับใหญ่จุดที่ สอง แบบนั้นก็ได้ ทยอยไล่ซื้อเอาแต่เน้นเล่นสั้นไว้ก่อน อ่ะ วันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมได้เหมือนเดิมกับ Super Chat Super Thanks Super Sticker รวมถึงทาง คิว อาร์ Code เช่นเคย เดี๋ยวเจอกัน Contrarian Live ตอน สามทุ่มนะครับ วันนี้ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Contrarian Style ของผมด้วยนะครับ คลิปพวกนี้ดูได้หมดเลยนะ